สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าความรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาไปมากกว่านี้ไหมเนาะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Three of Pentacles หัวกลับเนาะ Three of Pentacles หัวกลับเนี่ยมาบอกว่าหลายๆคู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการปิดกั้น มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปนะคะอืมและไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Devil หัวกลับเนาะ The Devil หัวกลับเนี่ยมาบอกว่าคุณอ่ะอาจจะเกิดความรู้สึกว่าที่ผ่านมามันค่อนข้างมีความผูกพัน ค่อนข้างผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันตั้งมากมายกับคนนี้นะคะอืมแต่ตอนนี้คุณอาจจะเกิดความรู้สึกว่า คุณอาจจะเกิดความสงสัยว่าเขาคนนั้นลืมเรื่องเหล่านี้ไปแล้วหรอ ลืมคุณไปแล้วหรอ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กระทำต่อกันไปแล้วหรอ ประมาณนั้นนะคะอืมและไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Hangman เนาะ The Hangman มาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย เอ่ออยู่ในช่วงของการคิดวิเคราะห์แยกแยะในความสัมพันธ์นะคะคุณค่อนข้างที่จะคิดหนักในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เนาะบางคนบางท่านเนี่ยได้แต่คิดวนเวียนอยู่ในหัวของตัวเองว่าเราผิดอะไร เราทำอะไรให้เธอ เธอถึงมาจากเราไปแบบนี้ มาบล็อกการติดต่อสื่อสารเราไปแบบนี้นะคะอืมประมาณว่าชาวธาตุไฟเนี่ยช่วงนี้คุณมีแต่ความสงสัย มีแต่ความสงสัยว่าที่เขาเงียบหายไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เราทำอะไรผิดหรอ เราทำอะไรไม่ดีลงไปหรือเปล่า ประมาณนั้นเนาะอืมและไพ่ใบต่อมานะคะได้ Six of Wands หัวกลับนะคะ Six of Wands หัวกลับเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านก่อนหน้านี้น่าจะมีการวางแผนนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้เนาะอยากที่จะพัฒนาไปอีกสเต็ปหนึ่ง แต่การที่คุณวางแผนไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้มันอาจจะหยุดชะงัก ไม่สามารถดำเนินดำเนินการไปตามแผนที่ตัวเองวางไว้ได้นะคะอืมและไพ่ใบต่อมานะคะได้ Six of Cups นะคะ Six of Cups เนี่ยมาบอกว่าคุณอาจจะอยากที่จะคืนดีกับคนคนนี้อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาปรองดองกับคนคนนี้อีกครั้งอะนะคะการที่คุณวางแผนไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันอาจจะดูมีอุปสรรคไม่สามารถที่จะทำตามแผนของตัวเองได้อะนะคะอืม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นล่ะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ ไพ่ใบแรกเนาะไพ่ของเขานะคะได้ Judgment นะคะ The Judgment เนี่ยมาบอกว่า เอ่อ เขาเนี่ย อาจจะไปได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณน่ะนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นสิ่งที่เขาอยากจะรู้มานานแล้ว แล้วเขาก็ได้ไปรับรู้มานะคะ อาจจะจาก เพื่อนฝูงของของตัวคุณเอง หรือว่าการที่เขาไปสืบเสาะเรื่องราวของคุณเองอะนะคะ อืม และหรือไม่งั้นเขาก็เกิดความรู้สึกโล่งใจนะคะ ที่ ที่ ที่มันเป็นแบบนี้ ที่มันจบแบบนี้อะนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของตัวคุณเองกันนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรเนาะ ตัวคุณเองนะคะได้ Ten of Swords นะคะ Ten of Ten of Swords เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างรู้สึกเจ็บปวดนะคะ รู้สึกว่าถูกหักหลัง ถูก ถูกทิ่มแทงจากคนที่รัก ถูก ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำอะนะคะ อืม การที่เขา สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาก็คือว่า การที่เขาหายไปแบบนี้ การที่เขา ไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้คุณได้ติดต่อสื่อสารหาเขาเลยแบบนี้ มันค่อนข้างทำให้เขาทรมาน มันค่อนข้างทำให้คุณทรมานจิตใจมากเลยนะ มันทำให้คุณเจ็บปวด มันทำให้คุณอยากรู้ อยากที่จะถามเขามากเลยว่าเขาหายไปทำไม เขาเป็นอะไรประมาณนั้นเนาะ อืม ส่วนตัวเขาคนนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า สิ่งที่เขาได้พยายามที่จะอยากจะรู้ว่าคุณมีอะไรปิดบังเขา หรือว่าทำอะไรลับหลังเขาเนี่ย เรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ย ตอนนี้เขาได้รู้แล้วนะ แล้วเขาก็รู้ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาควรจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีอะนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Knight of Pentacles เนาะ Knight of Pentacles เนี่ยมาบอกว่า เอ่อ คุณเองอ่ะก็ยังไม่ถอดใจในความสัมพันธ์นี้อยู่นี้หรอกเนาะ หรือไม่งั้นก็ต่างคนต่างยังไม่ได้ถอดใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Judge The Justice หัวกลับเนาะ The Justice หัวกลับเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย จากที่เคยมั่นใจ จากที่เคยแน่ใจว่า เอ่อ ยังไงยังไงเนี่ยก็เขาก็จะยังอยู่กับเรา ยังไงยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ไปจากเราอะไรเงี้ยเนาะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะ กลับมีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเคยมั่นใจเนี่ย สิ่งที่คุณเคยแน่ใจเนี่ย มันอาจจะเป็นเพียงความมีอีโก้ของคุณ ความที่แบบว่า ตอนนี้คุณชักจะไม่แน่ใจไม่มั่นใจแล้วสิว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขายังอยากจะไปต่อกับเราไหม เขายังอยากจะ ร่ม เขายังอยากจะผ่านทุกข์และสุขไปกับเราไหมนะคะอืม สิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้จากคู่ของคุณนะคะ ก็คือว่าค่อนข้างมีความรู้สึกผูกพันกัน ค่อนข้างมีความรู้สึกแบบว่า หลายๆท่านเนี่ยที่ ชาวธาตุไฟคู่ชาวธาตุไฟเนี่ยเนาะอาจจะ ผ่านทั้งร้อนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านยากมาด้วยกันมานะคะอืมค่อนข้างที่จะ ผ่านทุกๆเรื่องมาด้วยกันนะนะคะแล้วมันเกิดความผูกพันบางคนบางท่านเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องมาด้วยกันเลยอะนะคะแล้วก็มันมันก็ค่อนข้างที่จะตัดกันยากอะเนาะอืม มันกลายเป็นความผูกพันไปแล้วอะนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Five of Cups เนาะ Five of Cups เนี่ยมาบอกว่า คุณเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มากคุณ เอ่อ คุณเองก็รักเขาคุณอะรู้สึกว่าที่เขาจากไปเนี่ย มันต้องมีเหตุผลคุณก็รู้นะคะอืมคุณค่อนข้างรู้สึกว่าผิดหวังในตัวเขาคนนั้นเนาะอืม หรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องจบแล้วแน่เลยมันไม่มีหนทางไปต่อแล้วแน่อืมตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับรู้ว่าที่เขาจากไปเนี่ยเพราะอะไร อืมมันเป็นเพราะอะไรนั่นก็คือ อ่า เขาอาจจะมีการทนเจ็บมีการทน กับ การกระทำของเราเนี่ยมาเนิ่นนานแล้วนะคะอืมแล้วก็ คุณอาจจะได้ไปรับรู้อีกว่าจริงๆแล้วเขาก็รักคุณนั่นแหละแต่ ที่เขาไม่อยู่ต่อก็เพราะว่าเขาไม่อยากเจ็บไปมากกว่านี้อืมประมาณนั้น และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Four of Swords Four of Swords เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย คุณอาจจะตัดสินใจ อยู่เป็นโสดอยู่คนเดียวแบบนี้อืม เหมือนกบนะคะที่ ถือดาบไว้เล่มเดียวก็คือเป็นการ อาจจะเป็นการตัดสินใจของคุณแล้วแหละที่บางคนบางท่านเนี่ยตัดสินใจว่าจะสานสัมพันธ์ไปต่อกับคนนี้ มีการวางแผนเนาะ อย่างที่แม่หมอแม่หมอบอกว่า อืม คุณมีการวางแผนที่จะคืนดีกับคนคนนี้ แต่มันคลาดเคลื่อน มันไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้อะนะคะ อืม ก็เลย คุณอาจก็เลย เอ้ย คุณอาจจะตัดสินใจเนาะ เอ่อ อยู่เป็นโสด อยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ เหมือนกบตัวนี้เนาะ อืม ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าแม่หมอพูดวกไปวนมาอะไรเงี้ยนะคะ อืม และไพ่ใบต่อมานะคะ ได้ King of Cups เนาะ King of Cups เนี่ย ก็มาบอกอีกว่าคุณเนี่ยยังเป็นคนที่รักเขาเหมือนเดิม ยังเป็นคนที่หวังดีต่อเขาเหมือนเดิม อยากที่จะมอบความรักหนึ่งถ้วยของคุณเนี่ยนะคะ ให้กับเขาเช่นเดิม เขายังเป็นคนที่คุณเลือก คนที่คุณอยากที่จะ อืม มอบ มอบทั้งหมดทั้งหัวใจของคุณทั้งสี่ห้องเนี่ย ให้เขาอยู่ดีนะคะ อืม เหมือนประมาณว่าคู่ของคุณเนี่ยรักกันนะ แต่ อืม ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกความรู้สึกต่อกันไปหมดอะนะคะ อืม ยังมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างให้กันรับทราบอะนะคะ ว่ารู้สึกดีต่อกันแค่ไหน รู้สึกรักกันมากแค่ไหน ต่างคนต่างเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่คิดจะบอกความในใจต่อกันอะนะคะ อืม คำแนะนำสำหรับคู่ของคุณก็อยากที่จะให้ เอ่อ มีอะไรนะคะ ก็ให้รีบพูด ให้รีบบอกความในใจของเราเนี่ย อย่าเก็บไว้เพียงเป็นความในใจนะคะ เราต้องอยากจะบอกเขาเราก็บอกไปเลย เพราะว่า เอ่อ ไม่อาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนาะที่จะให้ได้บอกรักกัน ให้ได้บอกความรู้สึกต่อกันแล้วนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดในธาตุไฟเนาะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ